สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ดึกดื่นสวัสดีอากาศกับที่นี่ที่แรกที่นี่ที่เดียวที่สุด Official วันนี้ค่ะมาอย่างรวดเร็วนะคะเพราะว่า วันนี้ค่ะพี่เอิร์กนะคะเพิ่งปล่อยเพลงมานะคะเมื่อ 30 นาทีที่ผ่านมาค่ะตอนนี้ยอดวิวยังไม่ไปทุกคนต้องทำหน้าที่นะคะในฐานะที่ทุกคนก็เป็นแฟนคลับพี่หวีนะทุกคนก็เคยดูพี่เอิร์กเล่นเกมใน TikTok นะคะเพราะฉะนั้นทุกคนต้องมาช่วยกันนะคะในการปั่นให้ขึ้นพุ่งสู่ทะยานเหมือนที่ทุกคนเคยทำในปรากฏการณ์ ต่างๆนะคะแล้วก็อดีตก็คือเราก็เคยแบบ สร้างปรากฏการณ์นะคะเลือดกรุ๊ปบีทั้งประเทศในวันเกิดพี่ เอิร์กด้วยนะคะวันนี้เราก็เลยมาจะมาช่วยกันปั่นนะคะสำหรับวิวของเพลงใหม่พี่เอิร์กค่ะก็ สุขสันต์วันเกิดด้วยนะคะโอเคกับเพลงที่มีชื่อว่าชอบนอน featuring 1LIFE 1LIFE คือใครอ่ะ มาดูด้วยกันค่ะ ทุกคนค่ะมาพร้อมค่ะ4แป๊บนึงนะจอขึ้นอยู่ใช่ไหม โอเคจอขึ้นอยู่โอเคป่ะพร้อมค่ะแป๊บนึงนะเสียงขึ้นป่ะ อ่ะลองดูซิ อ่ะสแน็คมาช่วยหน่อยกัน อยากรู้ว่าเสียงขึ้นไหม โอเคขึ้น มาค่ะพร้อมค่ะ4 3 2ไปค่ะพี่เอิร์ก ดิฉันก็เพิ่งตื่นนอนด้วยเหมือนกันนะคะ
แต่อยู่ใกล้เธอจริงๆก็แค่
ชาริสา
ตอนที่ฝันหลับตาทุกครั้งก็มีแค่เธอแค่เธอเท่านั้น มันเขินเกินไปที่จะรู้เธอไม่กล้าสบตาเดี๋ยวกลัวลักลา
เอ้ ย
จริงๆแล้วฉันชอบเธออยู่นะ
เมโลดี้เดิมเลยอ่ะ อุ้ยพี่มั
เธ
น
อได้แต่คงสงสัย วันทั้งวันฉันหายไปไหน
ไหน Leave it
แกล้งดองเธอเอาไว้หรือเปล่าคงอยากรู้
Leave it <laughs> ลัด ลัด ลัด
ทุกครั้งที่เธอทักมา
เอ้ยมึงมันดีตรงที่ว่ามันเป็นเมโลดี้เดิมอุ้ยคนนั้นคือใครทำไมหล่อจังอะ
เขินจนแบบแทบไม่กล้ารีบตอบ เลยอ้างว่านอนและเพิ่งตื่น
ระวัง
โอเคเอ้ยอย่ามองตากันนะนะฮะระวังจะโดนลักหลับนอนบนเตียงเบื่อยังจ้ามันนี่สิจ้ามานอนบนตักไฟห้องสว่างไปหน่อยว่าไม่ปิดนะเขานอนไม่ค่อยจะหลับที่นี่ไม่มีพี่ปอบหรอกครับแต่หนูจะโดนพี่กิน
อ๋อก็คือคนที่ One Life นี่ใช่ไหมคะ มึงเลิศมาก ชีวิตแรกชีวิตค่ะ
อีโมจิน่าหยุดดิเดี๋ยวอีไตโยส่งอีโมจิแทนคำว่ารักแฮะ
เออ มึงเทสดีสุดๆ
โต เธอตรงสเปคทุกอย่างเลยนะอาซาละเฮโยแต่ไม่กล้าบอกไปตรงๆเพราะกลัวว่าเธอจะ say no
อ๋อก็คือตามเกมที่เขาเล่นนะมึง
แต่อยู่ใกล้เธอจริงๆก็แค่
ใครๆก็เขาชอบดูเขาเล่น
ตอนที่ฝันหลับตาทุกครั้งก็มีแค่เธอแค่เธอเท่านั้น
เกมผีอ่ะ เท่านั้น แล้วก็กรีดฉ่ำแล้วก็เล่นคู่กับมันมึงการที่คนเรามันสามารถเอาเรื่องเล่นๆน่ะ
มันเกินไปที่จะ ไม่กล้าสบตาเดี๋ยวกลัวรัก จริงๆแล้วฉันชอบเธออยู่นะ
มาทำเป็นเรื่อง จริงๆจังๆอ่ะ
ทำได้แค่นอนนานๆให้เธอ ไม่อยู่ในฝันทำได้แค่นั้นจริงๆเพราะเธอ
ฝันก็ได้ทำแต่นอนนอนเธออยู่ในฝัน เพราะมา
มันเกินจะฝันแอบมองไกลๆด้วยใจสั่นๆ
ก ดีมาก
ถ้าชอบต่อไปอย่างนี้ละกัน ไม่เสี่ยงเอาฝันนี้ไปแลกที่ไหน
มึงแล้ว MV สวยมาก แอนโทนีหายไปไหนอะ
ขอแค่นี้ได้เปล่า
ไม่ต้องกลัวพี่ มึงแล้ว มึงการที่คนคนหนึ่งเอา
Oh I don't wanna show my emotional แต่ถ้าเกิดว่าเธอเหงา
เรื่อง โอ้โห
you can call my phone
เลยหล่อเลยเบ๋อเลยเบ๋อ
คนแบบเรามันไม่ควรที่จะอยู่ alone ไปเก็บกระเป๋าแล้วย้ายบ้านมาอยู่ด้วยกันซะ baby ถ้าได้เป็นแฟนกันนั้นรับรองโดนเขา
โอ้โห
kiss kiss
มึงเพก
จะนอนกอดทั้ง
แล้ว มันโป๊ค่ะมันโป๊มัน
ที่รักก็คงไม่รู้ว่าเขาขี้อ้อนขนาดไหน But I don't wanna show it out ก็เธอไม่ถูกใจเพิ่งเติม Netflix ปลายปีแต่ถ้าไม่เชื่อมาดูได้ Yeah we movie ทำเป็นเสียงหลงลงไล
ไม่คือคนเรามัน สามารถเอาเรื่องเล่นๆที่แบบ แต่มันก็เป็นอีก moment หนึ่งในชีวิตของเขาตอนนี้ ที่ ติดเกมหรือชอบเล่นเกมแล้วก็ไลฟ์เล่นเกมจนถึง7 โมงเช้า8 โมงเช้าอ่ะ
เธอจริงๆก็แค่
ให้เธอในฝัน
ตอนที่ฝันหลับตาทุกครั้งก็มีแค่เธอ
เฮ้ยมาช่วยแอนโทนีหน่อยเร็ว
แค่เธอเท่านั้น
เออ
มันแค่เกินไปที่เธอรู้จักไม่กล้าสบตาเดียวกลัวรักลา
ดีตรงที่ว่ามันเป็นเมโลดี้เดิมที่พี่เอิร์กอะ
จริงๆแล้วฉันชอบเธออยู่นะ
ลองได้อยู่แล้วแต่แค่เปลี่ยนโน้ตใหม่แล้วติดหูก็เดิม
ทำได้แค่นอนนานๆให้เธอ
เธอจะชอบเพลงนี้มากกว่า
ไม่อยู่ในฝันทำได้แค่นั้นจริงๆเพราะเธอมันเกินจะฝั
ไอ้นี่นะ เลือดกูบีอีกนะเนี่ย เอานะ
นแอบมองไกลๆด้วยใจสั่นๆถ้าชอบต่อไปอย่างนี้ละกัน ไม่เสี่ยงเอาฝันนี้ไปแลกที่ไหน ขอแค่นี้ได้เปล่า
เลิศ มึงแล้วกูชอบดูเขาเล่นเกมผีมาก
กลัวเหลือเกินว่าเธอจะมองเข้ามาแล้วเธอจะรู้แล้วว่าฉันชอบมากๆไม่กล้าเข้าใกล้กันจะเก็บไม่ไหวกลัว
อีตอนที่เจอผีเป็ดโอ้ ไอ้เหี้ยสวยมา ก
กลัวเหลือเกินว่าเธอจะเปลี่ยนไปไม่ได้อยากรู้ว่าถ้าเธอรู้คำตอบจะเป็นยังไงฉันขอเพียงแค่ฝัน
เฮ้ ย โอ้ย
แต่อยู่ใกล้เธอจริงๆก็แค่
เอ้ ยผี
ตอนที่ฝันหลับตาทุกครั้งก็มีแค่เธอ
ทีนี้หัวใจแล้วอ่ะ ลัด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 ไม่
แค่เธอเท่านั้น
สิ่งที่ดีใจคือ
มันแค่เกินไปที่เธอรู้จักไม่กล้าสบตาเดียวกลัวรักลา
ชีวิตแลกชีวิต ที่รู้สึกว่า
จริงๆแล้วฉันชอบเธออยู่นะ
มนุษย์คนเราอ่ะแม่งทำเรื่องที่แม่งไม่น่าจะเป็นเรื่องจริงเรื่องจังได้อ่ะแต่เอามาทำให้มันจริงจังแล้วทำให้ตัวเองดังได้อ่ะ
ทำได้แค่นอน นานๆให้เธอ ไม่อยู่ในฝันทำได้แค่นั้นจริงๆเพราะเธอ
นี่คือวิถี creator
มันเกินจะฝั
มิติใหม่มากเหมือนกันนะเนี่ย เลิศ
นแอบมองไกลๆด้วยใจสั่นๆถ้าชอบต่อไปอย่างนี้ละกัน
ตอนแรกก็เข้าใจไม่เข้าใจว่าคำว่าทำไมถึงต้องชอบนอนอ่ะ
ไม่เสี่ยงเอาฝันนี้ไปแลกที่ไหน ขอแค่นี้ได้เปล่า
จบยังไงอ่ะอยากรู้อ่ะ อีผีตายเลย จบ อีผีก็คือตายเพราะว่า มามาชริสามาแล้วเอิร์กชริสามา มันธนากรชริสาวันไลฟ์เว้ยเขาฉันขออุ้ยมึงกูชอบ special thanks ของเขาอะ โดมอภิชา makeup อ่าฮะ แป๊บนึงนะอยากรู้ว่าใครเป็นคนแต่งเพลง Directed by Panish Produced by Chip Sakdipat First AD อ๋อก็คือ Assistant Produce สภาสรัญญาอุ้ย Lip It เลิศ เฮ้ยแป๊บนึงนะ เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงคือจะบอกว่า ชอบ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  ความรู้สึกแรกเลยนะคะที่แบบรู้สึกเลยเพราะว่า ชอบนอนคืออะไร ตอนแรกก็ยังสงสัยอยู่ในหัวใจนะว่าชอบนอนคืออะไรอะไรเงี้ย
แต่อยู่ใกล้เธอจริงๆก็แค่
เนี่ยคำแรกขึ้นมาก็เอาเราอยู่แล้วตั้งแต่แรกอะแล้วแบบ
มีแค่
เนี่ยมุมเนี้ยคือมุมที่เขาเล่นเกมและนี่เหมือนจะเป็น
มันแค่
ไม่ใช่แต่ไม่น่าจะใช่คอมเขาเพราะว่าเราจำคอมที่เขาซื้อมาได้หรือใช่วะ
ลักลา จริงๆแล้วฉันชอบเธออยู่นะ
จริงๆเราฉันชอบเธออยู่นะแต่สิ่งหนึ่งที่ตอนจังหวะที่คือเราอ่ะไม่ได้ว้าวกับพี่เอิร์กตอนนั้นแต่ว่าเราก็รู้สึกแบบอุ๊ยเก๋มากที่เอาเนี้ยแต่เราว้าวกับมันน่ะ
คงสงสัย วัน
เพราะว่ามันก็คือเป็นคนเล่นเกมเหมือนกันแล้วก็คือเออว่ะ
เอาไว้หรือเปล่า
มันเขาคือคนในช่วงหนึ่งของชีวิตเขาที่แบบ มาทำให้มันเป็นมีมใหญ่แล้วเขาก็เป็นความสัมพันธ์ที่น่ารักมากเลยเนาะความสัมพันธ์ ที่ <laughs> ย้ายบ้านไปแล้วก็ไปเล่นเกมกันช่ำๆ
อย่ามองตากันนะฮะระวังจะโดนลักหลับนอนบนเตียงเมื่อยังจ้าวันนี้สิคะมานอนบนตักไฟห้องสว่างไปหน่อยว่าไม่ปิดนะเขานอนไม่ค่อยจะหลับที่นี่ไม่มีพี่ปอบแล้วครับแต่หนูจะโดนพี่
เลย แต่คนเนี้ยคือใครทำไมหล่อมากเลยอะ แล้วโตมาก <coughs> ชีวิตแรกชีวิตนะคะบอกเลย
คิโมจิน่าหยุดดิเดี๋ยวอีไตโยสุกิโมจิแทนคำว่ารัก
ขออนุญาตแบบเงียบแล้วก็ตั้งใจฟังคำหน่อย
โมโตเธอตรงสเปคทุกอย่างเลยนะอาซาละเฮโยแต่ไม่กล้าบอกไปตรงๆเพราะกลัวว่าเธอจะ say no
แต่อยู่ใกล้เธอจริงๆก็แค่
ผีมา เดินได้ จะตอนใจฝัน
ตอนที่ฝันหลับตาทุกครั้งก็มีแค่เธอแค่เธอเท่านั้น
ทั้งเดินในเธอ ในเธอเท่านั้
มันแค่เกินไปที่จะรู้จักไม่กล้าสบตาเดียวกลัวรักลา
น
จริงๆแล้วฉันชอบเธออยู่นะทำได้แค่นอน
สบตาแล้วกลัวโดนลักหลับบอใช่ปะ นอนหนึ่งเธอ
นานๆให้เธอ ไม่อยู่ในฝันทำได้แค่นั้นจริงๆเพราะเธอ
ในฝัน บางคนมันก็คือแบบ <coughs> มึงมันเป็นความน่ารักมากเลยเนอะคำคือแบบบางทีเราแอบหลงรักใครหรือว่าเราชอบใครอะ
มันเกินจะเพ้อ แอบมองไกลๆด้วยใจสั่นๆ
เราก็แค่อยากนอนแล้วก็ชอบนอนนะให้แบบเขาอยู่ในฝันเราอยู่เหมือนเดิมอย่างเงี้ย
ถ้าชอบต่อไปอย่างนี้ละกัน มีเสียงเอาฝันนี้ไปแลกที่ไหน
น่ารักอ่ะมึงน่ารักน่ารักมากน่ารักมา
ขอแค่นี้ได้เปล่า
กชอบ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 
Oh I don't wanna show my emotional
เนี่ย ยอมปะ
แต่ถ้าเกิดว่าเธอเหงา you can call my phone คนแบบเรามันไม่ควรที่จะอยู่
ยอม นะ เนี่ย
alone ไปเก็บกระเป๋าแล้วย้ายบ้านมาอยู่ด้วยกันซะ baby
เขาขออนุญาตถามนะคะ เอ้ยไม่เอาดีกว่าไม่ถามมันเสียมารยาท
ถ้าได้เป็นแฟนกันนั้นรับรองโดนเขา
เอ้ยน่ารักอ่ะ
kiss kiss
เอ้ย
ที่รักเธอคงไม่รู้ว่าเขาขี้อ้อนขนาดไหน But I don't wanna show it out ก็เธอไม่ถูกใจเพิ่งเติม
โอ้โห
Netflix หลายปีแต่ถ้าไม่เชื่อมาดูได้แค่มี movie ทำเธอเสียงหลงร้องไห
เดี๋ยวฉันต้องไปนั่ง ดูข้อแบบ
้
แต่อยู่ใกล้
เธอจริงๆก็เธอ ก็ตอนในฝัน
หลับตาทุกครั้ง
จริงๆเธอในเธอเท่านั้น
มันแค่เกินไปที่จะรู้จักไม่กล้า
ทุกคนเอาให้ดังเท่ากับเอาให้เท่าก็พอแล้ว ไอ้เลือดกรุ๊ปบีนะ ดิฉันจะช่วยปั่นจริงๆดิฉันชอบอ่ะ มันน่ารักอะคือเราเองก็คือเราก็เคยเข้าไปอยู่ในไลฟ์ TikTok เขานะที่เขาเล่นเกมอ่ะดิฉันชอบดูเขาเล่นเกมผีกับอีเกมที่มันเป็นตัวกระโดดดึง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 แล้วมันก็จะแบบผลักเพื่อนลงไปอ่ะ คือฉันชอบมากแล้วแบบอีเกมแบบบ้าๆบอๆอะไรอย่างเงี้ยดิฉันชอบเข้าไปดูนางเล่นมากแล้วก็ชอบ ดูเวลานางเขินกับผู้ชายที่แบบมาเล่นด้วยกันนางอ่ะวิธีเกมเมอร์มากอีดอกนี่คือเกมเมอร์จริงๆ
รู้แล้วว่าฉันชอบมาก
โอ้ยแป๊บนึงนะโตมากอีดอกแต่แบบ แต่สวยอ่ะสวยมากตัวแม่ตัวมัมตัวมันดาตัวคลอดบุตรของจริงอีดอกกูพูดเลย
จะเป็นยังไงฉันขอเพียง
เนี่ยมันฉันดูดิมันก็มาช่วยป้องกันนะโอ้ยเอ็นดูอ่ะเอ็นดูความสัมพันธ์สองคนเนี้ย ฟุกลอน อยากให้พี่ อยากให้ ship กันสามคนได้ไหมฟุกลอนขอเถอะ ขอเถอะ นะ ชอบอ่ะอยากชอบเห็น moment เขาอยู่ด้วยกันอ่ะโฟกนะ แต่เธอไม่เธอ คือ มีคำหนึ่งที่ เราอ่ะได้ยินมาจากใครสักคนหนึ่งเราจำไม่ได้ว่าพี่เอิร์กก็เป็นคนขี้เกียจ แล้วควรทำงานกับคนขี้เกียจนะเพราะว่าคนขี้เกียจอ่ะเขาจะหา solution ในการที่จะทำให้งานนั้นมันทำออกมาได้ง่ายที่สุดอ่ะ เออนี่ก็เป็นศิลปินคน ใหม่ได้เลยนะเนี่ยเอาดีๆสำหรับวงการนะแล้วก็พี่เอิร์กก็ให้อะไรกับพวกเราเยอะเหมือนกันเนาะการความน่ารักของเขาความเป็นตัวเองของเขา แล้วก็ ความแบบเป็นแรงบันดาลใจให้ได้ว่าอีดอกคนขี้เกียจก็สามารถขึ้น T-Pop Stage ได้อะอีดอกแล้วก็มียอดวิวแบบ เกือบ100 ล้านยังอะเลือดกรุ๊ปบีอะ แป๊บนึงดูดิ ดูดิ
จริงๆแล้วฉันชอบเธออยู่
เลือดกรุ๊ปบีกี่ล้านแล้วอะ
เธอ เธอได้แต่คงสงสัย
38 ล้านได้อะ
วันทั้งวันฉันหายไปไหน
คนขี้เกียจติดเกม แต่ว่าสุดท้ายก็มียอดวิว 38 ล้านไปตบหน้าป้าข้างบ้านอะ
เอาไว้หรือเปล่าคงอยากรู้
แล้วก็ยังมีแบบ
ทุกครั้งที่เธอทักมา
เพื่อนๆที่ดี มีแฟนคลับที่รัก
เขินจนแบบแทบไม่กล้ารีบตอบ
อีดอก มันจะแบบ อะไรวะ แล้วนี่คือ T-Pop Stage ด้วยใครๆก็เอาเพลงนางไป
เลยอ่าน
cover
โอเคเอยอย่ามองตากันนะนะฮะแล้ว
789 Survivor ก็คือร้องท่านฉ่ำคนดูดูเต็ม
โดนลักหลับนอนบนเตียงเบื่อยังจ้ามันนี่สิคะมันนอนบนตักไฟห้องสว่างไปหน่อยว่าไม่ปิดแล้วเขานอนไม่ค่อยจะหลับที่นี่ไม่มีพี่ปอบ
Let กูบีเดือนมกราคม 2566 ใน T-Pop Stage คนดู
แล้วครับแต่หนูจะดมพี่กินตับ
7.6 ล้าน
จีน่าหยุดดิเดี๋ยวอีไตโยสุกี้โมชิท่านคำว่ารัก
วิธีแบบคนขี้เกียจที่ชอบนอนที่ว่าเพราะว่าในฝันนั้นมีแต่เธออะ
โมโตเธอตรงสเปคทุกอย่างเลยนะอาซาละเฮยโยแต่ไม่กล้าบอกไปตรงๆเพราะว่าเธอจะ say no
ดีใจค่ะดีใจที่ได้ฟังเพลงนี้แล้วก็เดี๋ยวจะช่วยปั่นนะคะ เดี๋ยวจะช่วยดูแล้วก็จะเปิดบ่อยๆ ในเดือนมกราคมนี้ให้จนกว่าพี่เอิร์กจะได้ขึ้น T-Pop Stage อีกหนึ่งรอบ เป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนในการช่วยกันนะคะ เพลงเพราะมากเพลงดีมากค่ะ ขอให้เพลงดังๆปังๆ แล้วก็เป็นของขวัญวันเกิดให้กับพี่เอิร์กชลิสาด้วยนะคะ ยังไงก็ เป็นคนที่ดูอีสมารุอ้วยได้บ้างแต่ว่าดูได้ไม่นาน แต่ว่าส่วนใหญ่จะชอบเวลาดูพี่เอิร์กเวลาไลฟ์ประมาณ4ตี 4ตี 5เพราะว่าเรานอนเป็นคนนอนเป็นนอนคนนอนเช้าเหมือนกันนะคะ แล้วก็ชอบเห็นพี่เอิร์กใน vlog แล้วก็ชอบดูพี่เอิร์กใน vlog คนอื่นด้วยนะ ไม่ได้ดูใน vlog เขานะเพราะว่าเหมือนล่าสุดเขาทำชาริสา vlog ใช่ปะแต่ว่าเราไม่ชอบเราเหมือนชอบดูพี่เอิร์กผ่านมุมมองคนอื่นอะ ไม่รู้ทำไม
Oh I don't wanna show my emotional
น่ารักดีนะคะก็เป็นกำลังใจให้ค่ะเราดูเล่นเกมอยู่
แต่ถ้าเกิดว่าเธอเหงา you can call my phone
นะคะ Home Sweet Home ต้องมาค่ะ
คนแบบเรามันไม่ควรที่จะอยู่ alone ไปเก็บกระเป๋าแล้วย้ายบ้านมาอยู่ด้วยกันซะ
กรีดต้องได้กรีด แล้วก็เกมผีอื่นๆพี่เอิร์กต้องอยู่เคียงคู่กับคนไทยที่ตื่นสาย
ถ้าได้เป็นแฟนกันนั้นรับรองโดนเขาคิ
ตื่นนอนเช้า นะคะ เพื่อให้พวกเราเขาไป donate กัน
นอน
โอเค ขอบคุณทุกคนมากค่ะสำหรับการติดตาม แล้วก็วันนี้ก็ขอบคุณจริงๆเอ้ยมีความสุขมากนะคะ
ที่รักเธอคงไม่รู้ว่าเขาคิดมากขนาด
กับวันที่1มกราคม เริ่มต้นด้วยเพลงพี่เอิร์กทุกปีนะคะ เป็นธรรมเนียม โอเค ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตาม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกด subscribe ด้วยนะคะ วันนี้ต้องขออนุญาตล่ำลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่กับดึกดื่นชริยะกับที่นี่ที่แรก ที่นี่ที่เดียวที่สุด Official บ๊ายบาย See you see you.